อาหารตอนนี้ก็ ขอให้หินก็คือหินหรือเอิ้นว่าหินสุเลยสุเกมหาสุกามหินคุมเรื่องคุมลาหรือเอิ้นว่าหิน หิน ว่าเออบ่บ่บ่กินก่อนเนาะวันนี้จะมากินตำหมากแตงที่บ่แซ่บที่บ่แซ่บที่สุดในในโลกที่บ่แซ่บเลย แต่ก็กิน กินข้าวสวยเนาะ เบิ่งมื้อหน้าคันนี้กลับเอากลับไปไสยะจังซี่ ไปกินอยู่อั่นอยู่นา อยู่นาคักเด้ มีน้อง มีน้องปูน้องปลา กองกอไผ่อีก คักขนาดแหละ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้กลับหรือบ่ได้กลับ มันตามตัวจริง บ่ต้องห้ามเลยว่า เป็นหยังข้อยจึงแก้เสียตลอดนะมันฮ้อน เห็นแบบมันฮ้อน ข้อยเฮ็ดจั่งซี้ลงบ่มีคนเบิ่งหลายหรอกแต่ก็ผู้ใดเบิ่งก็ เป็นหยังก็บอกได้ เพราะช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดเพลงเฮีย ก็เลยอัป แบบนี้ลงลิ้น ข้อยเป็นคนมักกินข้าวหลายข้อยเนาะ แต่ก็ยังจ่อย บ่แม่นสิเฮ็ดคือคลิปเข้าแล้วคลิปของเขามีมีหลายอย่างเนาะก็กินก็คือแซ่บๆแต่ของเราก็บ่แม่นว่าบ่แซ่บก็พอกินได้แต่เฮ็ดแบบของตัวเองนี่แหละดีสุดละมีคนเบิ่งก็มีบ่มีคนเบิ่งก็บ่มีเนาะมื้อนี้กินตำบักแตงมื้อหน้ากินมาให้กินปิ้งหมา <laughs> ไปยอกซื้อผักอย่างนี้แกปลูกเองนะผักอย่างนี้นะผักปลูกเองสะอาดปลอดภัยกินแล้วบ่ตายกินแล้วบ่ตายบ่ตายเบี้ยผักปลูกเองเลยกินแล้วปานขึ้นสวรรค์เนี่ยกินผักแขวนี่ก็ปลาแดกแซ่บแล้วปลาแดกเนี่ยบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่แซ่บบ่แซ่บเลยแต่ก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดอันข้อยก็ใจข้อยก็อยากอันมีธุรกิจส่วนตัวเด้ข้อยอยากเฮ็ดฟาร์มฟาร์มแบ้ฟาร์มงัวฟาร์มควายในความฝันของข้อยเลยถ้าข้อยเฮ็ดเพลงดังกว่านี้จึงสิเฮ็ดเฮ็ดเพลงบ่ดังถ้ามีเงินก็สิเฮ็ดคือกันอืมตุ่ม ค่อยกินค่อยไป กินคนเดียว ต้องฟ้าว คำก่อนเตกี้เขาก็บอกเด้ ยามกินเขาบ่ควรกินไว ยามกินเขาบ่ควรกินไวกินลงไปให้ย้ำให้แลกเคี้ยวให้แตกย้ำแลกจึงกลืนอย่าฝ่าฝืน กดตามครูสั่งอย่าฝ่าฟัง อิหยังบ่ฮู้บ่จื่อแล้วอย่าฝ่าฟังฟังความพ่อแม่ บทห้องอืมปหนึ่งบ่อืมปหนึ่งปสองนี่แหละ ยามกินข้าวอย่าฟ้าวกินไว กินลงไปให้เคี้ยวให้แหลก น้ำให้แตกเคี้ยวแหลกจึงกลืน อย่าฝ่าฝืนหลักอนามัย กินแล้วเมื่อใดให้ไปล้างมือ มันจึงคือคนสุภาพเรียบร้อย บ่ต้องปล่อยด่าคนอื่น ชีวิตจึงจะราบรื่น ไปเก็บฟืนมาดังดีกว่าเห็นบ่ เขาสอนมาดีได้ อืม ตอนนำน้อยนี่อันบทสอนนำน้อยบทสอนบทหนึ่งบทสองนี่เขาสอนดียอมรับเลย แล้วบอกบอกมารยาททุกอย่าง ตามเขาเบิ่งนี่ฮู้เขาเฮ็ดขึ้นมานี่ก็บ่ธรรมดาเลย สมองเขา ดี เอาขึ้นเบิ่ง มันยังว่าสร้างเอา หลักการเรียนมา ก็ก็บ่มีแต่ผู้เดียวดอก มันก็มีหลายมีหลายๆคนเนี่ยเนาะเฮ็ดนะแล้วก็ ตามตัวเก่าหั้นแด่ แต่ฮู้คิดคิดคนในแฮนี่คือว่าบ่ธรรมดาเลยคือเขาผลิตยนต์น่ะผลิตยนต์ผลิตรถนะ เงินสมองเขาไหลคิดไหมผลิตโทรศัพท์นี่นะ เห็นบ่ เพียงน้อยๆแค่เดียวนะ สามารถรู้สามารถเห็นเบิ่งเบิดฮอดโลกได้เอ้าคิดเบิ่งดู เห็นบ่ ขนาด ส่ำนี้เนี่ยเขาเฮ็ดได้แล้วแต่เฮาดู ปัญญาหาเงิน ซื่อๆนะยังบ่มีปัญญาหา เห็นบ่ จั่งซั้นนะเกิดมาเป็นคน ตายมื้อใดบ่รู้ได้แม่นบ่ เกิดมาเป็นคนอย่าไป แคร์คนหลาย ชีวิตตัวเองนั้นมีความหมาย อย่าไปวุ่นวายกับคนบ่เห็นค่า ไผสิ ปล่อยสิด่าว่าไผสิด่าว่าโง่หรือจ๊า ก็ช่างมามันเถอะเห็นบ่ คำคมแต่งเองนี่นะ ถามว่าข้อยแต่งเพลงได้บ่ บ่ข้อยแต่งเพลงได้แต่บ่คือคนอื่นแต่บางทีมันมันบ่คือหลักการของเขาติแนวใดแหม แต่คนอื่นแต่งแบบข้อยบ่บ่ได้ดอกตามข้อยเบิ่งน่ะ สิว่ามั่วก็ว่ามั่ว อืมสิว่ามั่วก็บ่เป็นหยัง แต่เดี๋ยวเขาจะความคิดของคนเนาะ เป้าหมายของข้อยแท้ สิเอาสองร้อยล้านวิวนะ ได้บ่ได้บ่รู้ปีนี้แหละ ได้ก็เซา เฮ็ดก็เฮ็ดต่อ ส่วนแหละข้อยอะ แม่นบ่คนเรา ข้อยก็บ่แม่นคนดังดอกข้อย บ่แม่นคนดังดอกข้อยบ่แม่นคนดัง คันคนดังนี่ต้องมีคนติดตามหลาย ข้อยคนติดตามข้อยน้อยได้ข้อยน่ะ แต่บ่รู้ว่าเป็นหยังคนรู้จักหลาย นี่ก็บ่รู้คือกันนี่ คนติดตามบ่ฮอดแสนคนโอ้สิว่าดังได้จั่งใด แต่ผู้ใดสิว่าดังก็บ่เป็นหยังเนาะเรื่องของเขาอันน่ะ แต่บางคนคนติดตามคนฮอดแสนคนคนรู้จักน้อยเนี่ยเขาจะบอกเลย เพราะหยังเพราะข้อยมันสไตล์ตัวเองมันบ่คือไผเด้มันเด่นมันออกแนวแปลกๆข้อยจื้อดีก็บ่เฮ็ดให้จื้อเอาแต่อยากเฮ็ดให้รู้ว่าคนคือบักหินนี่ก็สามารถเฮ็ดในแบบข้อยเฮ็ดได้นะข้อยบ่สนนะข้อยคิดว่าข้อยต้องเฮ็ดได้บางบางอย่างข้อยคิดว่าข้อยเฮ็ดได้เดะข้อยคิดแนวนั้นแต่ว่าก็ย้านมันบ่สนบ่ได้แคร์ก็อย่าไปสนไปแคร์ยังหาเรายังบ่ได้ขอไผกินน่ะสนแก่ผู้ที่ช่วยเหลือเราเท่านั้นน่ะคันสมมุติว่าบักบักอื่นมันมาเว้าให้เราเนี่ยเราบ่ได้ขอเขามันกินเราบ่ได้เป็นญาติเป็นมิตรบ่รู้จักมันเว้าให้เราเอออย่ามันแค่นะเราบ่ได้กินข้าวนำมันเห็นบ่เราอยู่ของเราอยู่เรือนของเราพู้นเออคันมันเป็นพ่อเป็นแม่เรามาบอกก็ยังไคเด้อันนี้พ่อแม่ข้อยก็บ่ได้บอกเดะบ่สนใหญ่แล้วเขาว่าคิดเอาอันใดอีดีเขาว่าซั่นเดะเขาว่าใหญ่แล้วอันใดอีดีแต่ตอนนี้ข้อยยังยังบ่มีเวียกเฮ็ดเดะเนาะคาเรียนอยู่วันที่สิออกแล้วข้อยน่ะคันได้เวียกก็สิออกเลยแหละเนี่ยให้มีเวียกหยังติดต่อหาเด้อบ่เวียกหยังก็ได้ให้มันได้เงินเห็นบ่เอาคันว่าเวียกมักแท้ๆก็เลี้ยงสัตว์ข้อยมักเลี้ยงสัตว์บ่อนคนบ่หลายซี้ก็ได้คือว่าเดี๋ยวให้มีเวียกติดต่อหาได้อยากเฮ็ดเวียกเนาะเออคือว่ามัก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 เวียกเบี้ยงเบี้ยงหลังนะซี้นะคือคือว่าเลี้ยงอยู่ฟาร์มงัวฟาร์มควายซี้นะฟาร์มแบ้บ่ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่น้องปูน้องปลาหรือว่าเวียกอื่นๆก็ลองติดต่อมาเบิ่งเขาเฮ็ดได้อยู่ดอกข้อยมันคนอดทนข้อยน่ะในโลกใบนี้ก็ข้อยก็ผู้หนึ่งได้ความอดทนหลายอะข้อยเฮ็ดเวียกตั้งแต่น้อยพู้นใดข้อยน่ะไร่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 นาตอน ป. ห้า อยู่ค่ายยกไข่อะมันจะตายเด้หินน่ะเนี่ยหินแหละผู้นี้น่ะจื่อไว้ข้อยก็อยากให้โลกจดจำเว้าความจริงเด้ก่อนเราสิดังได้เราต้องให้คนในแบบเบิดประเทศรู้จักเราก่อนแล้วก็ต้องพยายามพยายามหลายก็บ่ดีดอกแล้วข้อยพยายามบ่ข้อยก็บ่ได้พยายามแต่ก็เฮ็ดซื่อๆถ้าบ่พยายามเลยก็บ่ได้แม่นบ่แค่เอาวะ เขาสิรวยเขาสิหั่งของเขาบ่ได้แบ่งให้เขากินหรอกคันเขาเป็นเจ้าเป็นนายเฮาแฮเออนี่ก็เขาเป็นตาคิดอยู่หยังอันนี้ก็บ่แม่นเจ้าเป็นนายเขารวยเออบ่ได้ช่วยหยังเฮาก็ไปทำไรใส่ใจมันแล้วให้มีเวียกติดต่อหาเลยเวียกแบบใดก็ได้นะลองทักมาเบิ่งบ่ฮู้ก็มีอยู่หั่นเนาะอยู่อยู่ฮู้ก็มีบ่ฮู้อยู่ไสก็มีในเวียกก็สิออกโรงเรียนแล้วเนี่ยถึงบ่เป็นหยังจึงอยากออกน่ะมันแฮ่งไปก็บ่ได้หยังนี่เนาะก็สิเอาแต่ไปประกาศเด้อมื้อนี้ไปประกาศเอาใบประกาศก็เออคำว่าสิเอาก็ไปเรียนทุกมื้อก็ได้คือกันเนาะแต่ปัญหามันบ่มีอันเงินให้เขาโอ้หนึ่งเก็บหนึ่งเก็บอันนึงหนึ่งเก็บอันนึงหนึ่งค่าหนึ่งค่านี้ให้สิไปร้อนแม่นบ่โอ้ช่วงโควิดซ้ำเอาเฮาไปขอไผเอ้ยเฮาก็สิไปร้อนแม่เฮาบ่สิมีผู้ใดเอาให้แม่นบ่เฮาก็หาเงินบ่ได้แต่ว่าไปเป็นเด็กเสิร์ฟนี่เขาบ่อยากเป็นปานใดเด็กเสิร์ฟน่ะเขาบ่บ่ถนัดถ้าเก็บไปรถบ่ล้างถ้วยก็ยังไคกว่ามักคนมักงานอยู่เบื้องหลังนะมาฮ้องเพลงเด้อฮ้องเพลงก็เสียงบ่อยากโอเคถ้าฮ้องสไตล์แรปนี่ก็อืมพอพอได้นิดนึงถ้าแบบเพลงตัวเองนะแต่เพลงตัวเองบ่ดังมันฮอดล้านจักเพลงเด้มันบอกให้ไปจ้างเนาะแต่บ่เป็นหยังแต่ถ้าเพลงดังค่าโตเอาแพงๆแหละ <laughs> ถ้าเห็นกว่าสองร้อยล้านนะเบิ่งไว้ค่าโตสิบล้านมันบ่อยู่แหละสิบล้านสามล้านเนี่ยผมวุ่นวายสิบล้านนะยามเฮาบ่มีแล้วบ่เห็นค่ายามเฮาก้าวหน้าเราขึ้นรถใครบ่เห็นค่าเฮาอะแม่นยามเฮาได้ดีแล้วสิมาเอ้ยเซียวๆเซียวๆหมู่รู้จักกันนั้นอันนี้บ่ดีนำคนยังบ่ยังบ่สอนว่าความจริงน่ะมีหลายคนอยู่เห็นว่าค่อยเริ่มคนรู้จักหลายก็เว้าดีนำข้อยยามกูถูกปล่อยถูกด่าไปให้พร้อมมาคนตายเห็นบ่บ่ได้แคร์เด้อกูบ่ได้ดีนำอีใดดีนำก็ดีนำผู้นั้นเขาเคยช่วยเหลือเราก็ตอบแทนบุญคุณเขาข้อยเป็นคนบ่ลืมบุญคุณคนเลยข้อยน่ะโอ้ข้อยนี่ยอมรับเลยให้ว่าเขาบ่ลืมบุญคุณคนเฮ็ดดีข้อยก็จื้อจื้อจนตายเนี่ยจื้อแล้วก็ตอบแทนเขาผู้ใดเฮ็ดช่วยข้อยข้อยก็จื้อไว้ว่ามันเคยเฮ็ดส่วนนำแต่ข้อยบ่จื้อว่ามันชื่อหยังหยังหยังบ่จื้อแล้วของมัน แฮ่ว่ะ บ่ได้เงินบ่ได้งอนั่นบ่ เออมันแย่งมาแต่ไสมันบ่แย่งมาเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดมาเฮ็ดให้เฮาแม่นบ่ บ้านเมืองมีคือมีแปรบ้านเมืองมีกฎหมายมียานมันแต่อย่าประมาท แฮะ อืม เราต้องห่างตัวเองจบสูงตัวเองจบไกลๆจบใช่กันเลย พอมือตายมันก็ตายกันเห็นบ่ แต่มันยัง มีอยู่มากินให้มีครอบครัวกันให้ลูกให้เต้า ครอบครัวมันอยู่สบาย ข้อยบ่เคยยุ่งเรื่องของไผใด บางอันเห็นเขานั่นก็อยากยุ่งอยากเออคอมเมนต์แต่ข้อยบ่อยากที่จะบ่คอมเมนต์บ่ยุ่งเอออย่าเขาเยอะอยู่ เขาให้กำลังใจคนข้อยให้ให้กำลังใจเขา จื่อไว้ นี่ข้อยจังซี่แหละข้อย แต่เฮ็ดเพลงมาก็บ่ได้เฮ็ดเออ แบบมาแข่งกับไผได้บ่แข่งกับไผแบบเฮ็ดว่า กูก็เฮ็ดได้ในแบบของกูขนาดกูบ่มีไมค์บ่มีผู้ สนับสนุนข้อยว่าข้อยบ่มีผู้สนับสนุนเลยนะข้อยน่ะ สนับสนุนตัวเองเนี่ย มีหยังเลย เพลงแต่ละเพลงเนี่ย อย่ามันบ่มีผู้สนับสนุนน่ะอย่าให้กูดังแบบ เพลงกูร้อยล้านพันล้าน มึงอย่ามาสนับสนุนกูนั่นนะถ้ากูมีอันพอตัวเองกิน ได้ตามมันที่คนอื่นเฮ็ดได้นะตามกินได้นั่นนะ ถ้ากุมตัวเองมีปัญญาหาโดยตัวเองสินะตอนนี้ปัญญาหาโดยตัวเองก็มีอยู่ปัญญานะแต่เวียกงานพันมียะมีผู้สนับสนุนบ่มี อย่ายาเขา บ่เป็นหยัง บ่สนับสนุนน่ะคันบ่สนับสนุนด้วยใจนี่ก็บ่บ่เอาอีกเห็นบ่ คนเฮา ก็แม่นอยู่คนเฮามันดังใดก็ดับใดเนี่ยแต่ข้อยบ่ได้ว่าความว่าข้อยดังเลย มันก็ มันก็แล้วแต่ผลงานแล้วแต่ โชคชะตาเนาะแล้วก็ขึ้นกับเฮาแด่ คือเป็นนั้นเนี่ย แฮ่บ่ บ่มีหยังแน่นอนแล้วก็บ่มีหยังตลอดไป แล้วก็บ่มีหยังที่จะคือเก่า แฮะลองเบิ่งแต่เฮาเฮ็ดอันเก่าๆนี่มันก็อาจจะคือเก่าแม่นบ่แต่ข้อยตอนนี้ข้อยก็ ข้อยเฮ็ดบีทเพลงให้อยู่แต่บ่มีเงินให้ค่าค่าจ้างบีทหรอกเพราะว่า YouTube ก็บ่ได้เงินเฮ็ดเด้เออคันได้เงินก็สิให้มันอยู่บักนั้นน่ะ การเฮ็ดให้เนาะข้อยก็บ่อยากเฮ็ดหลายแม่นบ่แต่เฮามันบ่ได้เฮ็ดเด้เอ้า สิใช้มาให้แม่นบ่เขาเอาเงินออกก่อนติเมื่อก่อนเฮาก็สิบ่มีแม่นบ่น่ะ คะแนนมันนี่น่ะดังอะนะ แค่บ่มีผู้ สนับสนุนบ่มีผู้อุปถัมภ์ดอกข้อยนะ สมือก็สู้มาคนเดียวนะ แฮ่ว่า ได้หาหยัง คนบ่เห็นค่าก็อย่า แฮะจื้อไว้ข้อยหินก็คือหินเอิ้นว่าหินสุเลสุเกมหาสุกามเฮคุมเลคุมลาหินก็คือหินจื้อไว้ ซื้อเฮรักนังซา เอิ้นว่าหินเนี่ยหินวิเศษอะ คำว่ายิ่งใหญ่ภาษาอังกฤษว่าสิได้ก็คำว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะ ข้อยบ่ฮู้คำนี้ข้อยสิเฮ็ดหิน หินยิ่งใหญ่ ที่บ่เคยยอมแพ้ อุปสรรคต่อสิ่งใดๆเอาเท่านี้แหละ ไปก่อน บาย.